ช่องนี้เราทำขึ้นมาเพื่อเก็บเอาไว้ให้ลูกดูตอนโต ถ้ามันสามารถที่จะเปิดรับรายได้ได้ เราก็จะนำเงินนั้นมาเป็นทุนการศึกษาให้น้องเปียโนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเปียโนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเปียโนซ่าพาลุยนะคะ
ช่วง ลุยสวน
วันนี้โอจะพาทุกคนมาชมเทคนิคการรักษาโรคโคนเน่าของต้นทุเรียนกันค่ะ โรคโคนเน่าเกิดจากสาเหตุอะไร ร้ายแรงแค่ไหน พร้อมยาสูตรลับตาตะริดหอบแฮกๆค่ะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เป็นหมอสักวันหมออะไรไปคิดเอา
หมอรักษาต้นไม้
โอ้ย
<laughs> หมอมีอุปกรณ์อะไรมามั่งอะมีอุปกรณ์การแพทย์อะไรบ้างเนี่ย
โอ้โหเนี่ย อันดับแรกเลยสำคัญที่สุดเลยกระแป๋งสำคัญเลยถ้าไม่มีกระแป๋งไอ้พวกนี้มาไม่ได้ มีเนี่ยกรรไกรแอลกอฮอล์ไหมหมอต้องมีแอลกอฮอล์
ต้องใช้แอลกอฮอล์ด้วยเหรอแอลกอฮอล์ล้างแผลเนี่ยนะ
อ้าว ใช่ดิ เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดเราทำต้นนี้เสร็จไปทำต้นอื่นต่อมันเชื้อมันก็ติดอุปกรณ์เราไปไงไปลามที่อื่นได้แล้วก็ต้อง เช็ด
ใช้แอลกอฮอล์
แล้วก็อันนี้แทนสำลี
ล้างอุปกรณ์
<laughs> เนี่ยอันนี้ใหญ่เลยแผลใหญ่
ดูขี้มันเต็มเลยอ่ะ
แผลใหญ่เลยเนี่ย
มันอยู่
โอ้โหขี้เป็นขุยเลย
ที่ปูใหญ่
โอ้โหขนาดนี้จริงๆต้องมีไอ้นั่นมาด้วยนะเนี่ย ปั๊มสำหรับฉีดยาเข้าไป
อัดยาเข้าไปในรู
เดี๋ยวต้องไปทำอุปกรณ์มาใหม่แล้ว
เปิด
ไม่มีอันนี้ไม่มีนะ เปิดไปแล้วไม่มี อันนี้มีไหมไม่มี ดูเหมือนมีเลย เนี่ยมีแค่นี้ใช่ไหมเวลามันมีเป็นแผลเนี่ยบางอันเนี่ยมันอยู่ข้างในบางทีมันไป ขายขี้ที่อื่นมันมีแต่น้ำเยิ้มๆไหลออกมาแต่นี่มีตัวแน่นอน แต่เราจะไม่เห็นตัวมันนะว่าเราไม่ได้ขุดเข้าไปข้างใน เจอสองแผลนี่แผลหนึ่งตรงนี้แผลหนึ่งตรงนี้แผลใหญ่ เนี่ยเพิ่งมาขี้ไว้ใหม่ๆเลยเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดู เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะมาดูถ้ามันอยู่ไหมถ้ามัน ยังไม่ไปไหนก็ต้องเอายาอัดเข้าไป
เราจะรู้ได้ไงว่ามันยังอยู่หรือมันไม่อยู่
ก็มันจะมีขี้ออกมา
อ๋อ
ขี้มันจะมากอกมาจุก
ที่มันออกตลอด
อยู่ตรงเนี้ยตรงแผลมันใช่ใช่
ทุกเช้ามันก็จะมาจุกเต็มเลย
ตัวนี้สำคัญมากเลยเป็นความลับ
อ๋อเป็นความลับเลย
<laughs> แต่วันนี้จะบอก โอ้โหขั้นตอนยุ่งยากมากเลย
กดฝากไว้
ปูนแดงกับดินปวกใหม่
ดิน
เราเห็นจอมปลวกใหญ่ๆไหม แล้วก็เอาจอบไปขูดมัน มันจะมาซ่อม เข้าใจไหมมันจะไอ้ตรงที่พังไปเนี่ยปลวกมันจะขนดินใหม่ขึ้นมาซ่อม ไอ้ดินใหม่ที่มันมาซ่อมเนี่ยเราเอามาผสมกับปูนแดงกินหมากเนี่ยอย่างละเท่ากัน ใส่น้ำโดยกวนให้ข้นๆอย่างเงี้ย ข้นๆอย่างเงี้ย แล้วก็ทา นี่ ยาวิเศษ
สูตรลับ สูตรลับ
ยาวิเศษกาตะลิดหอบแฮก ต้องดูแลทุกวันต้องมองทุกวันแล้วมาเจอเราต้องรีบรักษา ถ้าพรุ่งนี้มามันน้ำมันเยอะมาน้อยลงไม่มีขี้ออกมาก็โอเค
เสร็จแล้ว1เคส
แค่ทดลองใช้มาสัก20 กว่าปีแหละ
20 กว่าปีเอง
แต่ยังไม่รู้เลยมันจะหายไม่หาย <laughs> แต่ส่วนใหญ่หายนะ
20 กว่าปี
ร้อนพอ จบ
1 สัปดาห์ผ่านไปเรากลับมาดูแผลกันอีกครั้งนะคะ ปรากฏว่าแผลหายเรียบร้อยดีแล้วล่ะค่ะ
ก็ไปรักษากันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะสำหรับไอ้เจ้าตัวหนอนเนี่ยมันร้ายกาจมากเลยค่ะ เวลาที่มันฝังตัวเข้าไปในต้นทุเรียนนะคะ มันก็จะทำให้แผลตรงนั้นน่ะเน่าเสียหายนะคะ นอกนั้นยังไม่พอค่ะ เชื้อของมันเนี่ยเป็นอันตรายแล้วก็สามารถแพร่ไปตามท่อน้ำเลี้ยงของต้นทุเรียนเลยแหละค่ะ ถ้าแผลมันเป็นที่โคนต้นนะคะ อาจจะทำให้ต้นทุเรียนต้นนั้นอันตรายถึงตายได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมไปตรวจตาต้นทุเรียนของท่านดูนะคะว่ามีแผลแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามีให้รีบรักษาเลยนะคะ เพราะว่าต้นทุเรียนของท่านอาจจะตายได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องเปียโนซ่าพาลุยของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ